สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเป็นดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 2565 การทำนายนะคะเป็นแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นะคะอาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ แบงก์ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ดูเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy นะคะ ในฝั่งของคุณก่อนค่ะ ชาวพฤษภว่าตอนนี้นะคะ energy ของคุณความรู้สึกนึกคิดนะคะ ที่โดดเด่นเป็นอย่างไรค่ะ คุณมีพลังงานของ Nine of Cups ค่ะ The Empress ค่ะ Three of Swords ค่ะ Three of Pentacles และ Death ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ มันเป็น Energy ของคนที่เหมือนกับ พยายามกลับมาเหมือนกับรักตัวเองนะคะ มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง เหมือนพยายามยืนให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้น พยายามเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่ามันน่าจะเกิดจากว่า มันมีไพ่เดทเกิดขึ้นเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันอาจจะมีในช่วงของคุณกับเขาในช่วงนี้อาจจะมีระยะห่างต่อกัน บางท่านอาจจะมีการเบรกกันไปนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าบางท่านอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ ที่ผ่านมามันก็เลยเหมือนกับทำให้คุณนะคะ เหมือนกับพยายามที่จะเหมือนควบคุมอารมณ์ตนเองนะคะ ให้มันมาโฟกัสที่ตัวเองอะค่ะ เหมือนกับไม่อยากที่จะ โฟกัสในเรื่องของความทุกข์ความเศร้า ซึ่งแบงค์มองว่าตอนนี้คุณสามารถทำได้ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะ คุณเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้ว แต่ว่าในใจคุณนะคะ มันก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่มากๆ แบบแสนสาหัสเลยนะคะ ด้วยพลังงานของ3ดาบ แล้วนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เบรกหรือว่าห่างกันไปตัวคุณนะคะ ก็ยังอยากที่จะให้มีการมาเหมือนมาพูดคุยนะคะ มาปรับความเข้าใจกัน มาพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ ความรักครั้งนี้นะคะ มันสามารถจะกลับมามีความสุขได้อีกครั้งนะคะ หรือว่า ให้มันสามารถพัฒนาไปในทางที่ดีได้ หรือว่าเราจะสามารถมันเกิดปัญหาจากอะไรจะแก้ปัญหาอย่างไรกันดีนะคะ ในใจคุณก็รู้สึกแล้วก็คิดอยู่นะคะ สำหรับ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะ อาจจะมี ปัจจัยที่3นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของบุคคลก็ได้นะคะเพราะมีทั้ง3ดาบแล้วก็3เหรียญเลยนะคะอาจจะมีบุคคลที่3นะคะที่เข้ามามีอิทธิพลที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บปวดใจนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของเงินก็ได้นะคะเพราะมีพลังงานของเหรียญขึ้นมานะคะที่เข้ามามีอิทธิพลได้ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู energy ในฝั่งของเขากันบ้างค่ะว่าเขาคนนั้นค่ะคนที่คุณดิวด้วยนะคะว่าตอนนี้ energy ของเขานะคะเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของ The Hierophant ค่ะคนที่คุณดิวด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะมีพลังงานของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะหรือผู้ที่เกิดในเดือนนั้นมีพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภมังกรกันค่ะชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะและมีพลังงานของสี่คทาค่ะก็คือชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูสำหรับ energy ของเขานะคะในตอนนี้ ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปตอนนี้นะคะเขาอาจจะเหมือนกำลังมุ่งโฟกัสในเรื่องของ การงานการเงินอยู่นะคะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะเพราะมีพลังงานของ The Empress บางท่านอาจจะดีลกับชาวต่างชาติ ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะตอนนี้คุณกับเขาเนาะมันเหมือนมีการห่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ค่อนข้างที่จะนิ่งมาก นะคะความนิ่งตรงนี้นะคะอาจจะเป็นด้วยเพราะว่าความมีอีโก้ของเขาด้วยก็ได้นะคะไม่ว่าเนี่ยมีไพ่ในเรื่องของอีโก้ขึ้นมาถึง2ใบอาจจะเป็นอีโก้ของเขาที่อาจจะยังไม่ติดต่อสื่อสารอะไรกับคุณนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เขาก็คิดถึงคุณนะคะเขามีความคิดถึงนะคะแล้วก็มีการสืบส่องคุณอยู่ด้วยนะคะซึ่งความคิดถึงเนี้ยมันน่าจะเกิดมาจากว่าคุณกับเขาอะค่ะมันมีความ เป็นความผูกพันนะคะเป็นความผูกพันกันมานานคุณอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรเหตุการณ์อะไรต่างๆนะคะมาด้วยกันนะคะแล้วก็เขายังรู้สึกถึงช่วงเวลายังนึกถึงช่วงเวลาดีๆนะคะที่เขามีร่วมกับคุณนอกจากนี้นะคะเขาอาจจะเคยมีความคิดหรือทั้งคุณกับเขาเนี่ยมีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยก็ได้นะคะว่า อยากจะไปพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของมั่นหมายหรือว่าแต่งงานนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจนอกจากนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะก็จะมีในเรื่องของเขาก็ระหว่างที่นิ่งไปเขาก็คิดทบทวนนะคะพิจารณาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะแต่มันเป็นลักษณะของการรอดูสถานการณ์นะคะ นอกจากนี้นะคะ ความนิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากคุณกับเขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก่อนนะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะนะคะ มีปากเสียงกันหรือว่าจะเป็นฝั่งเขานะคะ ที่ค่อนข้างจะใจร้อนแล้วก็แบบว่าเพราะมีอีโก้ก็แหละจะมีการพูดจาหรือว่าคำพูดที่ไม่ดีต่อคุณ แต่ด้วยตัวเขาอะค่ะตอนนี้ เขาก็อยากที่จะให้มันมีเรื่องของการให้อภัยกันเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นการให้อภัยจากที่เขาอาจจะพูดไม่ดีกับคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกผิด หรือว่าอยากจะให้มีการให้อภัยกันในลักษณะว่ากับสิ่งที่ เขาอาจจะที่เขาทำร้ายจิตใจคุณก็ได้นะคะ เพราะมีไพ่เนี่ยให้เราแฟนขึ้นมาเป็นใบแรกเลย อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะ ในฝั่งของเขาค่ะ แล้วก็ในฝั่งของคุณ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์ภาพรวมกันค่ะ และแนวโน้มค่ะ สำหรับพลังงานหลักนะคะ ในสถานการณ์นะคะ ภาพรวมนะคะ ได้พลังงานของ9ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ใบบทสรุปเนี่ยเป็นพลังงานของ High Priestess ด้วยนะคะ ก็คือในช่วงนี้ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล แล้วก็อารมณ์คุณจะค่อนข้างแบบดิ่งๆอะค่ะ มีความดิ่งคิดมากนอนไม่หลับเลยนะคะในช่วงของเวลากลางคืน ก็คุณมีความวิตกกังวลความเครียดในเรื่องของความรักเนี่ยสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณน่าจะได้มีการเหมือนกับคนที่คุณดิวด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เขามามอบความรักให้กับคุณเนอะหรือว่าคุณทั้งคู่เลยนะคะ มีการมอบมีความรักให้แก่กันเนี่ยแหละ แต่ว่าสถานการณ์ความรักที่ผ่านมามันอาจจะเป็นในลักษณะของความที่ อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ในความรู้สึกของคุณ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าด้วยความมีเสน่ห์ของเขานะคะ เขาอาจจะ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีคนคบนะ หรือว่าคนคุยหลายๆคนนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ให้แบบสถานะที่ชัดเจนกับใคร หรืออาจจะไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการคุยกับคุณสถานะชัดเจนกับคุณ แต่ว่าเขาก็ยังไปมีพูดคุยกับคนอื่นได้เนาะ เหมือนคุณรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ของทางเลือกตัวเลือกอะค่ะ เข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากนะคะ แต่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยที่ผ่านมาในอดีตอะ มันน่าจะเคยมีการเหมือนกับอาจจะมีการพูดคุยหรือเคลียร์กันแล้วก็ได้นะ แต่ว่ามีการให้อภัยกัน น่าจะมีการให้อภัยกันมาแล้วด้วยนะคะ ในอดีตนะคะ เพราะมันเหมือนกับว่าต่างคนนะคะ อาจจะอยากที่จะ อยากจะเก็บกันและกันไว้อะ กอดเก็บกันและกันไว้ แม้ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องนี้ ถ้าถามว่าตัวเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาก็อยากมีคุณไว้อยู่นะคะ อาจจะด้วยเขาก็มีความรักให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่า บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยากจะหลุดเนาะหลุดพ้นไปจากสถานการณ์นี้เหมือนกันสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณอาจจะเคยเลือกที่จะ move on แล้วก็ได้นะคะแต่พอเขาทักมาเนาะหรือว่าเขามาพูดคุยหรือว่าเขาอาจจะพูดจาที่ดีหรือว่าทำตัวที่ดีกับคุณมันก็ทำให้คุณเหมือนกับคุณไปต่อไม่ได้อะค่ะมันก็เหมือนก็วนกลับมานะคะสู่ที่เดิมก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณยังเลือกไม่ถูกว่าคุณจะทำอย่างไรดีนะคะในสถานการณ์นี้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะมันได้พลังงานของ Justice Justice คือมันเหมือนกับมันมีเรื่องที่คุณจะต้องเลือกนะคะต้องตัดสินใจนะคะซึ่งในการตัดสินใจครั้งนี้คุณจะใช้เหตุผลนะคะ มาช่วยในการพิจารณาการตัดสินใจความรักความสัมพันธ์ของคุณว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อนะคะคุณอาจจะมองดูข้อดีข้อเสียต่างๆนะคะที่ผ่านมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ถ้ามองจากหน้าไพ่ในอนาคตนะคะการตัดสินใจนี้ของคุณเนาะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ คุณเหงานะคะแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะคะไพ่ใบถัดมาของคุณมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะคุณจะมีความสุขได้แบงค์มองว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก่อนในตอนนี้นะคะคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะเพื่อให้คุณแบบว่าเหมือนมีชีวิตเนาะที่สดใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็คุณจะพบเจอความสุขขึ้นจริงๆนะคะมันจะมีสิ่งที่จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกๆด้านเลยในอนาคตนะคะคุณอาจจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะมีการพบรักครั้งใหม่เข้ามาซึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเนาะกลับมามีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักอีกครั้งอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณจะได้พบค่ะ แล้วก็สำหรับไพ่บทสรุปนะคะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ ความคิดมากนะคะความวิตกกังวลนะคะแล้วก็อารมณ์ยังค่อนข้างที่จะดิ่งๆอยู่ค่ะต่อไปนะคะ เราไปดูข้อความในใจของเขากันบ้างนะคะว่าถ้าเขาฝากข้อความมาบอกคุณได้นะคะเขาคนนั้นค่ะที่คุณกับเขาอาจจะห่างกันตอนนี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาหวังนะคะว่าคุณนะคะจะสามารถให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากที่เขาหวังที่จะอยากจะเหมือนมาเล่าเนาะข่าวดีๆอะไรของเขานะคะเกี่ยวกับตัวเขานะคะให้กับคุณฟังนะคะก็คือเดิมเขาอาจจะเคยมีการพูดคุยให้คุณฟังนะคะว่าในแต่ละวันเขามีไปทำอะไรมาบ้างเขาก็อยากจะมาแชร์เนาะข้อมูลเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะบางครั้งนะคะเขาตื่นขึ้นมาเพราะว่าความคิดถึงคุณค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ค่ะและ เขานะคะ ทำงานอย่างหนักเลยนะคะในตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะลืมคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่นะคะ สื่อสารนะคะ สถานการณ์นะคะ ความรักนะคะ ของคุณชาวพฤษภนะคะ ในอนาคตในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ ขอทราบสถานการณ์ความรักในอนาคตของชาวพฤษภค่ะ มีพลังงานของ 9 ถ้วยค่ะอันนี้เป็น energy ของคุณด้วยนะคะ ยังคงมีพลังงานของ 9 ดาบนะคะ และมีพลังงานของ 5 ดาบนะคะ มันยังคงเป็นพลังงานของเหมือนกับ มันน่าจะเป็นช่วงของการพักฟื้นนะคะ จากความ สัมพันธ์นะคะเป็นช่วงของการพักฟื้นอ๋อขอโทษค่ะ 10 ดาบนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ มีทั้ง 9 ดาบแล้วก็ 10 ดาบนะคะ ก็คือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาของมันยังมีความเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นการเจ็บปวดที่แบบเจ็บจนมันสุดแล้วอะค่ะ แบงค์มองว่ามันจะจบแล้ว แล้วถ้ามองจากหน้าไพ่อะ คือคุณนะคะจะยกดาบมาฟันมาแล้ว แบงค์มองว่าคุณจะยกดาบมาฟันกับสิ่งที่มันทำให้คุณคิดมาก ให้คุณเสียใจ เหมือนคุณจะไม่เศร้าและจะไม่เจ็บกับมันแล้ว คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานของ The Sun นะคะ คือปัญหาทุกอย่างแบงค์มองว่ามันจะจบลงนะคะ แล้วก็คุณนะก็จะกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองเนี่ยไพ่9ถ้วยเป็น energy ของคุณด้วยนะคะ ก็คือคุณจะสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น แบงค์มองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำค่ะจาก Oracle ค่ะ Intense relationship นะคะ ก็ confusion ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งต่อกัน อันนี้อาจจะเป็นลักษณะว่าไม่ใช่รักกันแบบผิวเผินนะคะ ก็คือคุณกับเขาอาจจะมีแรงดึงดูดเนาะต่อกันสูงนะคะ แล้วก็ มันมีไฟปรารถนา มันมี passion ต่อกันนะคะ ก็คือไพ่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการมาเตือนด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีไฟปรารถนาที่มันแบบรุนแรง อาจจะมีในเรื่องของการหึงหวงนะคะ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไพ่ยังมาสื่อสารบอกว่าตอนนี้ค่ะ คุณอยู่ในช่วงของการสับสน การสับสนตรงนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นในลักษณะว่าคุณอาจจะยังไม่ ตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าคุณจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ หรือว่าความสับสนตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาก็ได้ค่ะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เท่าที่ควรมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายนะคะ รู้สึกสับสนนะคะว่าสถานะความสัมพันธ์ของเราสองคนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ต่อไปนะคะ ขอคำแนะนำค่ะจาก Angel ค่ะ ให้กับชาวพฤษภค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ Separation ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะยังต้องเป็นช่วงที่ ห่างกันไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องแยกห่างกันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นการแยกห่าง แบบชั่วคราวก็ได้ เพราะว่าไพ่ในใบถัดมานะคะ ก็มาสื่อสารบอกว่า ถ้าคุณสองคนนะคะยังมีความรักให้กันนะคะ ก็อาจจะลองเปิดโอกาสนะคะให้โอกาสกันอีกครั้งนะคะ ที่จะ พัฒนาเนาะหรือปรับนะคะปรับปรุงต่างๆ ปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้น ก็คือแปลว่าไพ่น่าจะอยากมาสื่อสารว่า ถ้าคุณสองคนยังรักกันอยู่ คิดว่าจะสามารถแก้ไขแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่นะคะ บอกแง่คิดนะคะ หรือว่า ตอนนี้มาแนะนำนะคะว่าชาวพฤษภนะคะ ควรทำอย่างไรดีค่ะในช่วงนี้ค่ะ ไพ่นะคะมาสื่อสารว่าตอนนี้นะคะให้คุณนะคะหยุดคิดมากได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้ถอยออกมาก่อนนะคะ มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมค่ะ ตอนนี้อาจจะ ให้คุณนะคะไปโฟกัสนะคะเรื่องอื่นเนาะที่ทำให้คุณนะคะมีความสุขที่คุณจะสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะปล่อยให้จักรวาลนะคะเป็นผู้ดำเนินเนาะ ให้ปัญหาต่างๆนะคะ มันคลี่คลายลงไปก่อนค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวพฤษภค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามากดไลค์นะคะ กด ติดตามนะคะ กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องด้วยนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักการงานการเงิน และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ